โฟร์อีฟ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้นะจ๊ะ ตามคำเรียกร้องตามที่สัญญากับทุกคน วันนี้เราจะมา React เอ็ม วี ภาพหลอน <laughs> ตอมอรีแอค ในที่สุดก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะครับผมกับการที่ตอมอจะมาทำการ React เอ็ม วี ภาพหลอนแบบ เฮ้ย Official เอ็ม วี แล้วว่า วันนี้เราก็จะมาดูซิว่าสาวๆของเราเนี่ยจะทำการแต่งหน้าทำผมคอสตรง costume สวยขนาดไหน และเนื้อหา เอ็ม วี จะเป็นประมาณไหน จะมีstory หรือไม่ หรือว่าจะเป็นแค่แบบภาพเอยใดเอยเฉยๆนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า ภาพหลอนจะเป็นยังไงไปดูกัน <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ย มีเสียงเตลด้วยอ่ะ อุ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยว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 ลูกนิโคนี่
อยู่ในคืนฝัน
ว้าว
เหงาอยู่กับความรู้ว่าเธอ
ว้าว
และหวั่นไหว
โฆษณาลิฟต์แล้วหนึ่ง
ยังเจ็บช้ำ
คุณโจ
ยังเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ
คน
ภาพในวันนั้น
อุ้ยตาออม
อยู่ในความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำ
อุ้ย คุณกล้วยคุณกล้วยสวย
ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม และทุกครั้ง
ว้าวเฮนน่า
ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำ
โอ้ยนายยอนสวยมากแม่นายยอนของพี่
ขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร
ว้าว พัน
เมื่อความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจย้อนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งเจ็บช้ำช่วยทำให้ฉัน
ว้าว ว้าว
ไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายเพราะเธอยังคอยหลอนใจ
Oh my god อุ้ยผมสีเขียว
คนที่อยู่จากนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาทิ้งกันแบบนี้ฉันไม่เคยเข้าที
โอ้ยพานอุ้ยพานสวย
ทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสีย
คุณกล้วยอุ้ย โอ้ my god ว้าว
ไม่นึกถึง ขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร
อุ้ยสวยชอบชอบฉากอายมากเลย ต้นยูคาลิปตัสหนึ่ง
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตรา
ว้า ว้า เออเลิศชอบชอบ
อยู่ในใจวอนขอให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
อุ้ย เออเออเออชอบ เอ็มวีสไตล์นี้ว่ะ อุ้ย อุ้ยเขาใช้เครนนั้นเนี่ย
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจเธอมาทิ้งกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าใจทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำ
ว้า อุ้ยตาออมอุ้ยชุดตาออมสวย
และจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
ว้าว
ที่ดี
อุ้ยขนลุก
ของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน
ว้าว ว้าว
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพัน
โอ้ อุ้ยชอบอ่ะชอบสตูดิโออ่ะอ๋อ for you two ทำ for you two เป็นสปอนเซอร์ <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำการ recap กันต่อนะครับผม เนื่องจากเราดูไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาดูอีกรอบนะครับ ผมว่าเราประทับใจตรงไหนและเรารู้สึกยังไงกับแต่ละฉากบ้าง เริ่มแรกเลยเนี่ย ที่ผู้ชายเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยมันคือ exhibition หรือว่าเขาเรียกว่านิทรรศการใช่ไหม เป็น feel แบบความทรงจำหวานๆนิทรรศการความทรงจำหวานๆเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นนิทรรศการความทรงจำของผู้ชายที่จำแต่ละเหตุการณ์ของเด็กๆ โฟร์อีฟ ของเรา หรือเปล่าไปดูกันอีกรอบ เนี่ยเขาก็เดินเข้ามาใช่ไหม เดินเข้ามาแล้วก็เปิด พอเปิดแล้วปุ๊บ เหตุการณ์มันก็ทำให้เห็นว่าผู้ชายเนี่ยเดินเข้ามาเจอ เจอฉากต่างๆ ก็คือเจอ exhibition
อยู่ในคืน
ในส่วนแรกคือส่วนของไมค์ใช่ไหมส่วนของไมค์ตมอเดาว่าน่าจะเป็นแบบภาพเหตุการณ์ความทรงจำที่อยู่ในบ้านด้วยกันอยู่ในห้องด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้มันได้กลายเป็นไม่มีเธอภาพมันก็กลายเป็นห้องเก่าๆ
ฝันอยู่กับวันเหงาอยู่กับความ
เนี่ย คืนนี้ก็เป็นฉากน่าจะในห้องเดียวกัน แต่รู้สึกว่าพอมีเธออยู่ในชีวิตมันก็จะสว่างอย่างเงี้ย เออ
รวดร้าวและหวั่นไหวอยู่ยังเจ็บช้ำ
ส่วนของคุณโจได้เป็น feel แบบว่าช่วงเวลาที่ไปเดินดูนิทรรศการด้วยกันอะไรนะจ๊ะ
คล้ายคนจะขาดใจ
เพราะว่าในของคุณโจในฉากของโจก็จะมี
ภาพในวันนั้นอยู่ใน ความฝันอยู่ในใจ
ส่วนของตาออมเราจะเห็นได้ว่ามันมันเหมือนเป็นว่าเขาไปคาเฟ่ด้วยกันนะทุกคน
ของฉัน
เนี่ยเขาไปคาเฟ่ด้วยกันเขาได้ไป
ไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำ
ดื่มด่ำกันด้วยกัน ส่วนส่วนของคุณกล้วยก็คือแบบตากฝนด้วยกัน
อยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม
ภาพสวยเนาะ
และทุกครั้ง
ส่วนของคุณแฮน แฮนนาก็คือเป็น feel แบบไปปิกนิกด้วยกันอยู่ท่ามกลางดอกท่ามกลางทุ่งหญ้าด้วยกัน
ที่ฉันต้องการจะลืมเธอลบภาพเดิ
เนี่ยเห็นปะมันก็จะรู้สึกแบบเป็น feel แบบว่า moment เก่าๆ
มๆเหมือนดวงดาวยังตอกและย้ำซ้ำเติม
ส่วนอาไอมันให้ feel เหมือนว่าไปดูพระจันทร์ด้วยกัน หรือว่าแบบเคยอยู่ในค่ำคืนด้วยกัน
ให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืม
ส่วนพันช์ให้อารมณ์แบบว่าได้เคยเต้นรำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น moment หวานๆของไม่ยังไม่แน่ใจว่าของผู้ชายหรือว่าของสาวๆนะครับ
เธออย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉัน
เนี่ยทุกคนก็มันก็กลับมาดูได้ว่าเออในชีวิตของสาวๆผู้ชายได้หายไป
และเธอนั้นเคยผูกพัน
ใน เอ็ม วี ได้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าถ้ามีผู้ชายอ่ะภาพมันจะสีซีด แต่พอเป็นปัจจุบันนะภาพมันจะสีสดขึ้น แต่อันนี้ตำรวจก็ไม่เข้าใจความหมายนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะ
เราร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอให้ฉันลืมง่ายได้หัวใจ
แต่ขอชมอย่างหนึ่งเรื่องสถานที่เขาทำได้ดีอีกแล้วอะใคร เอ็กโอ เอ็กโอ คือเรารู้สึกว่าคนที่ใช้ แอล อี ดี ก็คือใช้ แอล อี ดี ดี คนที่ใช้กระจกก็คือใช้กระจกได้สวยมากนะจ๊ะ
ฉันมัน
อันนี้คือของคุณโจก็เป็นกระจก
สลาย
ของพันก็เป็นกระจก
ไม่ดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาจีกันแบบนี้ทำ
แต่น่าจะมี แอล อี ดี อยู่ด้านหลังให้มันเป็นไฟแบบแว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 บ
อย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอ
ของฝ้ายเป็น แอล อี ดี
ทำมันก็กลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้
อยู่ข้างหลัง แต่ของตาออมเป็นของจริงหมดเลยนะ
ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำ
เนี่ยไฟมันก็จะติดเนี่ยทุกคน
โอ้ทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้
เนี่ยของคุณไมค์คือข้างหลังอีสีแดงเนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี เว้ย คือแบบเฮ้ยเขาลงทุนเยอะมากเลยอะ
ำเสียใจไม่นึกถึงขอถามสักคำว่าฉันจะทำ
อันนี้ก็ แอล อี ดี นะจ๊ะ แต่มีน้ำด้วย มีความยกต้นยูคาลิปตัสเข้ามาทุกคน
ได้อย่างไร
อุ้ยเพิ่งเห็นชุดอาอาย ตอนแรกนึกว่าชุดอาอายเรียบร้อยที่สุดนะ แล้วพอเพิ่งเห็นว่า อ้าว ชุดน้องมันเป็นผ้าบางเลยเนี่ย คือหนู หนูแซบอยู่นะ แต่ชอบอ้ายสวยขึ้นมากเลยอะเพลงเนี่ย
ความ
พันย้อมผมคือดี
จริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพันเป็นกระจกเห็นปะ แต่ไม่ ไม่เห็นกล้องเนาะ ดีตรงที่มันดูไม่เห็นกล้อง
นั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉัน เธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝัน
เนี่ยอันนี้ก็ แอล อีดีนะจ๊ะ แต่เนี่ย ตอนแรกคิดว่า อุ้ย เขาตัดต่อหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนเครนอะ เครนยกกล้องไปยกกล้องมาอย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือแบบ ถ้าทุกคนยังจำได้นะจ๊ะ ตอนเริ่มแรกที่ผู้ชายเดินเข้ามาจะเห็นบล็อกบล็อกข้างๆ ก็คือบล็อกบล็อกแห่งความทรงจำพวกนี้แหละที่มีสาวๆอยู่ข้างใน
คงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อน
เนี่ยของคุณไมค์ก็เป็นห้องใช่ไหม
อยู่ในใจวอนขอให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอก
ของคุณโจก็เป็น พวกภาพต่างๆนิทรรศการต่างๆหนังสือ
ช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหม้ลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลาย
ของแฮนนาก็เป็นต้นไม ของอายก็เป็น
ภาพเธอยังคอยหลอนใจ
พระจันทร์ ป่าอะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่จังนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บ
คนที่อยู่ทางนี้ไม่ค่อยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมถึงกันแบบนี้จำ
ใจทำจริงกันแบบนี้ ส่วนตาออมก็หายไปละ เพราะว่าต้องขึ้นบันไดนะจ๊ะ เป็นร้านอาหารเนาะ
อย่างนี้มันไม่ค่อยเข้าใจทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำหรือจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
ฉากนี้น่าจะสื่อว่าสาวๆอ่ะก็เหมือนเป็นนิทรรศการของผู้ชายคนนั้นนะ ก็เอาเนี่ยจะเห็นสังเกตว่าเหมือนเอาสาวๆมาวางไว้แล้วก็ เหมือนเป็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะในความหมายนี้นะ
เรื่องราวที่ดี ของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น
ภาพหลอน น่าจะสรุปได้ประมาณว่าผู้ชายก็เห็นสาวๆเนี่ยยังอยู่ในชีวิตเหมือนเดิมเข้ามาเพื่อเสพ memory ต่างๆที่เคยผ่านมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ตมก็มโนเอาเองนะจ๊ะบอกเลย
ความจริง
เนี่ยทุกคนลองดูดิฉากเนี้ยคือฉากที่ผู้ชายอ่ะเดินมาเก็บเกี่ยวความทรงจำตัวเองแล้วไม่มี ผู้หญิงอยู่ก็คือเหมือนประมาณว่าสร้างไว้เพื่อบอกตัวเองว่าเคยผ่านเหตุการณ์นี้มานะนี่ตรงนี้จะต้องคิดถึงคนนี้แต่แอบเจ้าชู้เหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะมีเจ็ดห้องเลยนะแปดห้องด้วยมีห้องรวมด้วยแสดงว่าเขาต้องเคยเจอกันใช่ไหม <laughs> ตอมอรีแอค เนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ตอมอตีความได้ทั้งหมดหรือว่า recap ได้ทั้งหมดจาก เอ็ม วี นี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ เอ็ม วี นี้นะครับผมเราก็พยายามจะสื่อสารออกมาในรูปแบบของที่เราคิดให้มากที่สุดเนาะว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงและทำไมต้องมีสาวๆด้วยนะครับแล้วทุกคนล่ะคิดว่ายังไงขอชมหน่อยเรื่อง เอ็ม วี เรื่อง production ทางค่ายก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ โฟร์ ยู ทู ที่เอาเด็กๆไปเป็นพรีเซนเตอร์เนาะก็เลยมีคลิปนี้ขึ้นมานะจ๊ะแล้วก็ภาพเอ่ยผมเอ่ย costume makeup ทุกอย่างคือทำออกมาได้สวยมากๆเรารู้สึกว่าเด็กโตขึ้นอีกหลายระดับแล้วเรารู้สึกว่าเออน้องๆมีความเป็นมืออาชีพมาก inner เอ่ยอะไรเอ่ยคือจัดเต็มได้ยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยนะจ๊ะเฮ้ย คาดหวังเพลงต่อไปแล้วว่า <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React แล้วก็ Recap ของตอมอเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะจ๊ะ มีความคิดเห็นต่างกันตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะ ทุกคนและอย่าลืมนะจ๊ะ วันพุธสามทุ่มตรงเรามีนัดกันทุกวันกับตอมอ React Live X โฟร์อีฟ นะครับผมแล้วก็ขอฝากนิดนึงสำหรับ เอริสด้วยนะครับผมทุกวันอังคาร ใช้คำว่าวันอังคารสามทุ่มเราจะมีตอมอ React Live X Atlas ด้วยนะครับ ถ้า Atlas มีอะไรให้เรา React เนาะโอเคครับผมวันนี้ตอมอก็ต้องขอฝากตอมอ React ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้และโดเนทกันเข้ามานะครับผมวันนี้ตอมอไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ภาพหลอน
จำและจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ เรื่องราวที่ดีของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน